Just a little longer, lay by your side.
อันนี้คือ บี เอกันตลักษณ์สี่นะ
Just take me wherever, we'll do anything you like.
คะ คิดค้นใหม่ นะคะก็คือ ปลุกพลังความงาม
'Cause
ภายใน
this is your world, paint me all different colors.
แม้ในขณะที่เซลล์ ผิว กำลังพักผ่อนนะคะ
Big city
ตัวนี้นะคะ ปริมาณ ห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา สองหมื่นหกพัน นะคะ ถ้าเป็นรีฟิลก็ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ นี่ค่ะ ช่วงเวลาที่หลับไหลนะคะ อันสงบได้ปลุกแกนแท้แห่งความงามให้ขึ้นตื่นมานะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่คือแกนตลักษณ์สีนะคะ ความดิ่งนะคะ และนี่ความเคลื่อนไหวนะคะ นี่นะคะ สร้างความไหลเวียนนะคะ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผ่านไหวนะคะ อันนี้ที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้ แล้วก็มานี่ค่ะ อันนี้คือกลไกการซึมผ่านแบบทันทีแล้วก็แบบช้าๆอย่างลงตัวนะคะ อันนี้คือการปลดปล่อยอย่างรวดเร็วหลังจากทานะคะ และตัวนี้ก็คือ แบบช้าๆอย่างลงตัวนะคะ สอบถามเราได้นะคะ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สาม สาม สอง แปด เก้า ศูนย์ หก สาม สอง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สอง นะคะ ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ